สวัสดีครับวันนี้วอรปิ้งคงจะน่าครับตอนนี้แคสเกออยู่ในเวลาตนะีสองมะกกับไรสเปนเตอเซอร์แบลกเลดกันนะก็เริ่มกันเลยด้วยมาวิชั่นใหมาอ๋อน่าอื อ oh, ใช่ันนี้ผมบอกไว้แล้วนะคบว่าใครกินกินจช่วยแปลและทิ้งคอมเมนต์ไปแ้งลางนี้นะครับ <Thank you. S 1> จะขอบคุณมากเลยครับ Completing the trace now. Looks like the transfer came from Murawa, Eastern Iraq. Grim, I'm not getting any images. It's okay. Of I've got it. You just pull Onyx satellite time from the NRO. It looks like the largest of the four camps we found. Heavily fortified. Listen up. Our best bet for Cobin. Satellite feed map every weapon, vehicle, and man in that camp. There's a kid with a cap gun. I want to know about. We'll do. Briggs, prep a drone for overwatch. Grim, coordinate with Dev Group. We're gonna have to hit the other sites when we move on Morawa. We don't have enough time to prep, Sam. long

แล้วก็เรียบร้อยโอเค

累哇。 โ okay, อเคมาต่อเลยเด็ก oh, ก่อโอ้โหแซนต้องวิ่งแล้วจังหไหนจันหะนี้ครับต้องวิ่งแล้วครับทุแนแซน สันจุน่ไม่ได้แล้วผมหนโอ้เงนง่ายแค่นี้เชื่อหรือไสาถ้าเรลงสาม ตกลงเลยเธอไม่เหมือครเฮียเฮีโอ er. ของใหม่ er. โดนนี่เองโอโอเคโอเค โอเค่ประมานยี่ก็ชนไดอโอ้่ามาเจอที่แล้วเอไม่ใช่ผิดคนนะวะ nhiếp tao, à, thuộc của rồi, à, làm ơn ai, tôi chơi đã. <laughs> <laughs> หลับไปสองคนเลยพี่อ้วนคนเดียวคนนี้จะจัดการย่ะ ก็มันก็มีทางอยูน่นะจะลึกยังไงเราโอ้นก็เดินมา แค่นี <sm> ้ไงชิวชสปายสปานะโอเคเข้าไปกันเลยที Su ่ว่า เดี๋ยวนะคะผมเล่นมัน่าดีกว่าก้นือเปล่าคนก็มาชินแล้วจะจืดก็ไม่ยอม

ผมไม่เข้าใจนะผมไม่เข้าใจจริงอ่ะทำไมลุงซามถึงต้องทำงานอย่างนี้ด้วยอแอนะไปมาเลยลุงซามอ่ะทางแค่นี้ชื้นๆนะลุงซาม,มยากกว่านี้อีกไหมอ่ะ thử xong rồi หลับไปบคนนี้เอาไงดีก็สลบจิติกนนะทมอ,อะไรรึเป่านั่นอีหนึ่งคน อุ๊ยสามนัดประมาณตัวเดียวแน่อยู่ในสามตัวอะอ๋อมีคนเดียวแต่อยู่เมืองสามตัว เอ้อแถวนี้มีใครลอเด็งเข้ามาเลยถ้าไปเด็งเข้ามาแล้วเสียใจโธ่เอ้ เราเรียกนายมานายมาทำไมล่ะเนี่ยเก็บป้าอย่าน,น,นะตัวโน้นตัานันไปเหอะไหนๆก็รอดละนี่แ,อ,แ,แอบ มีส้มมีส้มได้ได้มีส้ม,ม,สมเหรอแค่นี้ไม่ได้ไม่ได้กินนะย่ะหรอกอีกสป่านปีขึ้นมาใหม่นะน้อง 哦，龙在埋。你妈对吧？ หลับไปแล้วหมาหมาก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ผมพูดจริงหมาช่วยอะไรคุณไม่ได้อะนะตอนนี้ก็บอกเลยมันยาก này đi cả, phải làm thế nào để tôi không thấy. Tôi đang ở chỗ tôi em ตรงหน้าประตูลเลยหลายตัวด้วยกันเก็บไปมีนึ่งนะินนตรงนั้น เดี๋ยเห็นต้องงงเจยงอ้เลยทำแล้ววะอือ,อทำแล้วไม่รู้ ลับไปคนสิเห็นใกล้ๆนะมีสามตัวทำอะไรทำอะไรแล้วสองตัวละ เี่ยลุบนไปไนทั้งใจก็น่ดจะเฮ้ยปรับโอเคปล่อยมันไปเหน,นอยู่ของมันดีๆแล้วก็ปล่อยมันไป

ลงแซนอย่าบอกนะาลงแซนจะเจออะไรสักอย่างเพราะมันขึ้นว่ากด W แล้วก็ชิพมันเป็นการวิ่งงแซน อ้นหนึ่งนัดคนคนเดียวคนคนเดียวใช้ไปกี่นัดไม่รู้รู้อย่างเดียวเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยส t i กี y ้ช็อกเลย ง่ายดีเหมือนกันมัน,น,มนกึน้นง่ายดีนะพวกเจ้าเนี่ยไม่ได้กินอะไรหรอกเอาล้วขึ้นไปทำไมโง,งแซมไปตอ่อเลยเออแบบว่าไอพีขึ้นเลย กดชิปเป็นอยูอ่ครั้งเพื่อเป็นการวิ่งอย่่งรู้สึกว่าเริ่มรางไม่ดีแล้วก็จะสภาพนะทำไมติกมันผูพังอย่างนี้และ้ะทำไมแถวนี้มันไม่มีมอนตเตอร์เลยละ่ะปกโตย้ย Executed a soldier. Miguel Garcia, 361. He's from LA. 23 years old, went MIA during the attack on Guam. Why kill a kid? He taped it. Jesus, that's the data they're sending. I'll shut it down. We're still recording. Trace it. sold please Lines of the I wasn't talking to him, my friend. I was talking to you. You yeah. need well, trying to move me. It it's not a warning, it's a message. Engineers are waiting for someone. Charlie where's that trace. I'm still working on it. Sam, are you engaging the drone? No. Someone's hacking you. I do want to ask you to keep me up. Still, young girl. น่าจะระเบิดนั่นไงรูแล้วปุ่มนั้นมีไม้ทำอะไรตรงแทมไปเลยเออโอ้โหเสียงดังเออช่างมันไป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 อเอา้าวจะพังอะไรตอนนี้โอโอ้มมีให้พังตั้งหลาย หลายทีพังไลยตอนนี้เนี่ยเออเยเอาก็ไปอืมอืมล็อกอะ่ะล็อกอะ่ะไปเลยจะประยุดธ์ยังง่ายดันกรับสำนกรับุกนี่นะก็ได้โรสอย่างเดียวเลยเพราะว่าสเตลเป็นหลักนะ I'll just skip a little bit. Ooooooh, no room. Sam. Engineers were two steps ahead of us. Our only lead on the blacklist and all we got was a message. Briggs already groaned at about his intel. Colvin is too stupid to set that trap. Smart to risk his own life sending us in. Agreed. His intel was supported by other sources engineers left out a breadcrumb trail of false information. Let's send us running into a minefield. Let's hope the DevGrue teams found something. We should be back by now. Charlie's following up. Charlie? Charlie. The other teams. All of the camps are trapped. You're the only one that made it out alive. The engineers knew the government would disavow the operation. That's why they recorded it. you're still with us, Mr. Fisher. I'm sorry for your loss. You know who we're after. Majid Sadiq, the man behind the engineers, will forward our analysis to your office. Good work. Does this get us anywhere with American consumption? Not directly, no. But I pulled the new data from your office. Your people are highlighting Dallas as another possible target? Yes. And Homeland security's already spread thin covering five other cities. Our best shot at protecting Dallas is to send Fourth Echelon in to head off any attack ีครัมสรุปในเรื่องท่าเผู้เข้าใจแล้วกันนะครับนนครับคแ,แซนได้รู้ตัวการสําคัญของกลุ่มแบร์คเรนแนะครับก็คือผมจะเชื่อว่ามาจะซาดีนะครับซึ่งคนคือคนที่อยู่ในคลิปเมกี้นะครับ เราก็ต้องไปตามล่ามันต่อนะครับสำหรับวันนี้ครับสปนเซอร์บลกลิตพาร์ทสองครับพอจบกบทเรียนกันครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย